หลังปูเรื่องราวต้นกำเนิด ต่อสู้เพื่อค้นหาตัวตนในภาคแรก
I learned this the hard way a long, long time ago.
Wonder Woman 1984 คือการผจญภัยเพื่อค้นหาความหมายของ Wonder Woman ว่าอะไรกันแน่ที่ทำให้เธอแตกต่างจากฮีโร่คนอื่น
Diana, your time will come.
จุดนี้เชื่อว่าหลายคนสามารถตีความออกไปได้หลากหลาย แต่สำหรับเราแล้ว Wonder Woman คือตัวแทนของความหวัง ความศรัทธาในมนุษยชาติ
My life hasn't been what you probably think it has. We all have our struggles.
การต่อสู้ในหนังภาคนี้ จึงไม่ใช่แค่การฟาดฟันด้วยพลัง แต่มันคือบททดสอบตัวตนของไดอาน่าว่าเธอยึดมั่นในจุดยืนที่มีอยู่แค่ไหน
This world is not ready for all that you will do. You will become a legend.
ความสำเร็จในปี 2017 ของ Wonder Woman เปิดทางให้ผู้กำกับ Patty Jenkins สานต่อเรื่องราวของสาวอัศจรรย์สู่ยุคสมัยใหม่ ให้เธอได้โชว์ความกล้า แถมยังทวีคูณความเนิร์ดที่มีต่อสาวอัศจรรย์มากยิ่งขึ้น
You know what? I'm ready to go.
I think we can do better.
Parachute pants?
Yeah,
Does everybody parachute now?
เห็นได้ชัดจากการเซตเรื่องราวให้เกิดขึ้นในยุค 80 ที่ไม่ได้มีดีแค่ฉากหลังอุดมไปด้วยแสงสี แต่ยังเป็นยุคสมัยที่ไล่เลี่ยกับหนังซูเปอร์แมนของคริสโตเฟอร์ รีฟส์ รวมถึงทีวีซีรีส์สุดอมตะของลินดา คาร์เตอร์ ซึ่งกลายเป็น reference อ้างอิงหลักของผู้สร้าง นำบรรยากาศความสนุกแสนอบอุ่น ที่ขาดหายไปจากหนังซูเปอร์ฮีโร่ในช่วงหลัง กลับคืนสู่หัวใจของผู้เราอีกครั้ง แถมยังเต็มไปด้วย Easter egg มากมาย ที่คอหนังเก่า น่าจะแอบกรี๊ดกันได้ตลอดทั้งเรื่อง เช่นเดียวกับการกลับมาของสตีฟ เทรเวอร์
Steve.
You look like you saw a ghost.
ไม่เพียงเปิดโอกาสให้เราได้สัมผัสเคมีสุดจิ้นระหว่างสองตัวละครอย่างเต็มอิ่ม
I can save today, but you can save the world.
แต่เขายังเป็นตัวขับเคลื่อนประเด็น เป็นด่านทดสอบจิตใจของไดอาน่า ให้เธอได้เห็นว่าตัวเธอนั้นสำคัญแค่ไหนกับโลกใบนี้
The world needs you. You know what you need to do.
ซึ่งดูเหมือนว่ามันจะยิ่งใหญ่กว่าหัวใจของเธอหลายเท่าตัว หลายคนมักพูดเสมอว่าการใส่ตัวร้ายหลายตัวลงไปในหนังภาคเดียว เป็นเรื่องยากที่จะหาความลงตัว
Well, now it's my turn. Get used to it.
แต่ผู้กำกับ Patty Jenkins สามารถก้าวข้ามอุปสรรคนั้นได้อย่างง่ายดายและชาญฉลาด
I've never been one for rules. The answer is always more.
แม็กซ์เวลล์ ลอร์ดคือตัวแทนของระบบอำนาจนิยม ยอมทำทุกสิ่งเพื่ออำนาจ ซึ่งเขาเชื่อว่าจะสามารถกลบปมด้อยของตนเองได้
I take what I want in return.
ในขณะที่บาบาร่ามิเนอร์วาคือตัวแทนของคนที่ไม่เชื่อมั่นในตัวเอง ยอมทิ้งตัวตนความเป็นปัจเจกเพื่อให้ผู้คนรอบตัวสนใจ
I don't want to be like anyone. I want to be an apex predator.
ปมของตัวละครเหล่านี้อาจไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่ด้วยการแสดงอันยอดเยี่ยม บวกกับความใส่ใจในมิติตัวละคร พาเราไปสำรวจห้วงความคิด สภาพจิตใจของพวกเขา จนทำให้สองวายร้ายที่ดูอำมหิต กลายเป็นคนที่เราแอบเอาใจช่วยอยู่ลึกๆ
You've always had everything, while people like me have had nothing.
เพราะท้ายที่สุดแล้ว พวกเขาเป็นเพียงคนที่หลงอยู่ในความมืดมนของจิตใจตัวเอง
Anything you want, anything you dream of, you can have it.
ความกล้าหาญในการแบ่งพื้นที่ให้ดราม่าขนาดนี้ ช่วยสร้าง dynamic ที่น่าสนใจให้กับฉากแอคชั่น แม้ว่าหนังอาจจะไม่ได้จัดใหญ่ใส่เต็มแอคชั่นทุกนาที แต่เมื่อการปะทะมาถึง มันต่างส่งผลกระทบต่อตัวละคร อีกทั้งยังสะท้อนตัวตนของเขาและเธอออกมาได้อย่างน่าสนใจ โดยเฉพาะไคลแม็กซ์ช่วงท้ายของเรื่อง ที่ไม่ต้องใหญ่ยักษ์เกินไป แต่กับอลังการทางความรู้สึก เมื่อเดิมพันที่มีเป็นมากกว่าแค่ความเป็นความตาย แต่มันถูกเดิมพันด้วยศรัทธาของมนุษยชาติ สำหรับเราแล้ว Wonder Woman 1984 คือภาคต่อที่ยอดเยี่ยม แต่มันก็อาจจะไม่ถูกปากสำหรับทุกคน โดยเฉพาะโทนของหนังที่มีความอ่อนโยนมากยิ่งขึ้น บรรยากาศมีความเป็นหนังฮีโร่ยุคเก่า ที่บางคนอาจจะมองว่าเชยเกินไป รวมถึงประเด็นดราม่าและความโรแมนติกของเรื่องราว ที่หนังต้องเล่าสลับไปมาระหว่าง 4 ตัวละครเอก ก็อาจจะไม่ลื่นคอสำหรับคนดูสายบู๊ และถ้าไม่อินประเด็นที่หนังใส่มา ก็อาจจะรู้สึกว่าหนังยาวจนเกินไป
The way I fly, they will never find us.
I forgot to tell you.
What?
Radar.
Will they shoot at us?
อย่างไรก็ดี Wonder Woman 1984 คือตัวอย่างที่ดีในการใช้ความแฟนตาซี ให้มีคุณค่ามากกว่าแค่ความตื่นตา มันยังเป็นเครื่องมือในการตั้งคำถามความเป็นมนุษย์ ว่าคุณยอมแลกสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต เพื่อความปรารถนาของตัวเองหรือไม่ ภายใต้แสงสีที่หาได้น้อยในหนังยุคใหม่ หนังเรื่องนี้สามารถผสมผสานความเป็นผู้ใหญ่ และจินตนาการเพ้อฝันได้อย่างเฉิด ฉาย
And greatness is not what you think.
ความเด็ดเดี่ยวในการยอมทิ้งสูตรสำเร็จของหนังภาคแรก แล้วออกค้นหาสิ่งใหม่ๆ ทำให้ในที่สุด DCEU ก็มีภาคต่อที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่เคยมี ระดับเดียวกับที่ MCU เคยทำได้ในกัปตันอเมริกา The Winter Soldier นี่คือการตอกย้ำว่า Patty Jenkins เก่งกาจแค่ไหนในการสร้างสรรค์เรื่องราว ผลิตผลงานออกมาเพราะมีเรื่องที่อยากจะเล่าจริงๆ และในขณะเดียวกันก็ไม่ลืมที่จะมอบความสนุก และความอบอุ่นหัวใจให้แก่คนดู
Have you ever been in love?
A long, long time ago.
Wonder Woman 1984 คือผลงานที่โบยบินมาโอบอุ้มหัวใจของเรา ในปีอันเลวร้ายนี้อย่างแท้จริง
Nothing good is born from lies. And greatness is not what you think.
It's like not one day has passed.
Wonder Woman 1984 วันนี้ในโรงภาพยนตร์ ก่อนจากกันไป เราอยากจะบอกทุกคนว่า แม้ว่าในหนังทุกคนจะต้องการฮีโร่ แต่ในชีวิตจริงตอนนี้ อุตสาหกรรมภาพยนตร์กำลังต้องการฮีโร่ และทุกคนสามารถเป็นฮีโร่ได้ โดยการสนับสนุนผลงานอย่างถูกลิขสิทธิ์ครับ
It's all art. That's just a trash can.
It's just a trash can. Yeah.
ใครไปดูมาแล้วก็บอกพวกเราหน่อยครับว่า คุณรู้สึกอย่างไรกับหนังเรื่องนี้ ถ้าคุณรักหนังซูเปอร์ฮีโร่ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง อัศจรรย์กว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ JUST Do It พิมพ์จาละอีดภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย